ลองนึกภาพตามกันนะครับ ตอนนี้ที่หาดใหญ่ที่ภาคใต้ ผู้คนกำลังเจอเอ่อมหาอุทกภัยครั้งใหญ่เลย สื่อบางเจ้าถึงก็บอกว่ามันไม่ต่างจากสึนามิเงียบเลยนะ
ค่ะ ภาพที่เห็นคือบ้านจมน้ำ ธุรกิจนี้พังไปหมดเลย
ใช่ครับ แต่ในเวลาเดียวกัน พอเรามองกลับมาที่กรุงเทพ โอ้โห การเมืองนี่ร้อนแรงไม่แพ้ระดับน้ำเลย รัฐบาลก็แบบยืนอยู่บนเส้นด้าย
เหมือนดูหนังคนละเรื่องเลยนะคะ
จริงครับ วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกข้อมูลที่เรามีกัน ทั้งข่าวทั้งผลโพลมาประติดประต่อภาพสองเรื่องนี้เข้าด้วยกัน ว่ามันเชื่อมกันยังไง และมันกำลังจะบอกอะไรเรา เกี่ยวกับอนาคตการเมืองไทยครับ
ใช่เลยค่ะ มันเป็นภาพที่คอนทราสต์กันมาก แล้วก็เป็นสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าซับซ้อนมากจริง ๆ เพราะว่าวิกฤตทางธรรมชาติกำลังทดสอบประสิทธิภาพของรัฐบาลที่เปราะบางที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองยุคใหม่เลยก็ว่าได้
รัฐบาลเสียงข้างน้อย
ถูกต้องค่ะ คือทุกการตัดสินใจของคุณอนุทิน ชาญวีรกูลตอนนี้ มันเลยไม่ใช่แค่การบริหารเพื่อแก้ปัญหาให้ประชาชนอย่างเดียวแล้ว แต่มันคือการเดิมพันทางการเมืองครั้งใหญ่ที่สุดของเขาและพรรคภูมิใจไทย ทุกอย่างถูกจับจ้องหมดเลยค่ะ
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มที่สถานการณ์เฉพาะหน้ากันก่อน เรื่องน้ำท่วมที่ภาคใต้ คือจากภาพที่เห็นความเสียหายมันมหาศาลจริง
รุนแรงมากค่ะ
ๆ แล้วท่ามกลางความโกลาหลเนี่ย รัฐบาลก็ประกาศมาตรการเยียวยาออกมา แปด ข้อ ซึ่งดูเผินๆก็ครอบคลุมดีนะครับ
ค่ะ ถ้าเรามาดูรายละเอียดของมาตรการ แปด ข้อนี้นะคะ จะเห็นเลยว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการที่เอ่อเร่งด่วนมากๆ ถ้าจะให้ลองจัดกลุ่มดูนะคะ กลุ่มแรกเลยคือเรื่องปากท้องการเงินทันที อันนี้สำคัญสุด
ครับ
มีทั้งการพับหนี้ให้ลูกหนี้รายย่อย หนึ่ง ปีเต็มทั้งต้นทั้งดอกเลยนะคะ แล้วก็มีสินเชื่อฉุกเฉินให้กู้ไปซ่อมบ้านหรือใช้ยังชีพอีกแสนหนึ่ง
ที่น่าสนใจคือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ช่วงแรกด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้คือการอัดฉีดเงินเข้ามือชาวบ้านโดยตรงเลย
แล้วก็มีเรื่องสวัสดิการที่ดูทุ่มสุดตัวเหมือนกัน โดยเฉพาะเงินชดเชยครอบครัวผู้เสียชีวิตรายละ สอง ล้านบาท คือตัวเลขนี้มันมันสะดุดตานะครับ ปกติมันไม่สูงขนาดนี้ การที่รัฐบาลประกาศตัวเลขนี้ออกมา มันมีความหมายอะไรแฝงอยู่ไหมครับ
อืม เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากค่ะ ตัวเลข สอง ล้านบาทเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลขที่คิดขึ้นมาลอยๆนะคะ ในทางการเมืองมันคือสารที่ทรงพลังมาก อย่างแรกเลยคือ แสดงความรับผิดชอบสูงสุด สร้างภาพว่ารัฐบาลนี้ใจถึงพึ่งได้
โอ้สร้างภาพลักษณ์
สอง คือมันเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ ที่รัฐบาลน่าจะทำน้อยกว่านี้ได้ยากแล้ว มันคือการยกระดับเพดานความคาดหวังของประชาชนไปในตัวเลย เป็นกลยุทธ์ที่ อืม แยบยลมาก
แล้วยังมีเรื่องประกันสังคมอีก
ใช่ค่ะ ที่สั่งให้จ่ายชดเชยสูงสุดทุกกรณี อันนี้ก็คือการส่งสัญญาณสร้างความเชื่อมั่น ไปที่กลุ่มผู้ใช้แรงงานโดยตรงเลย ซึ่งเป็นฐานเสียงใหญ่มาก
ฟังดูแล้วมันคือชุดนโยบายที่คิดมาอย่างดีเลยนะครับ ในเชิงจิตวิทยาการเมือง แต่ถ้าจะขออนุญาตมองต่างมุมนิดนึง การทุ่มเงินมหาศาลแบบนี้ มันจะไม่ถูกมองว่าเป็นการเมืองแบบโปรยทาน หรือ populism เหรอครับ ที่เน้นแก้ปัญหาระยะสั้น หวังผลทางการเมือง
เป็นข้อสังเกตที่ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็แน่นอนว่ามีเสียงวิจารณ์ทำนองนั้นออกมาเหมือนกัน แต่ในสถานการณ์ที่รัฐบาลมีเวลาจำกัด แล้วการเลือกตั้งก็กำลังจะมาถึงในไม่กี่เดือนข้างหน้า คือการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างที่ต้องใช้เวลา มันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ทันท่วงทีทางการเมืองนะคะ
ครับ ตอนนี้เกมมันคือการสร้างความเชื่อมั่น ซื้อใจประชาชนแบบแบบปัจจุบันทันด่วนเลย ดังนั้นมาตรการเหล่านี้มันเลยเป็นทั้งการเยียวยา และการหาเสียงไปพร้อม ๆ กันอย่างแยกไม่ออกเลย
คำถามสำคัญเลย ไม่ใช่แค่ว่าจะทำได้จริงไหม
ใช่ค่ะ
แต่คือจะทำได้เร็วพอที่จะเปลี่ยนเป็นคะแนนนิยมได้ทันก่อนยุบสภาหรือเปล่า
พอพูดถึงเรื่องยุบสภา มันก็พาเรามาสู่คำถามใหญ่เลยครับว่า รัฐบาลที่กำลังทุ่มเทแก้ปัญหาระดับชาตินี้ทำไมถึงอยู่ในสถานะที่เปราะบางขนาดนี้ คือการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย มีสสในมือแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก จาก ห้าร้อย เสียง มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ต้องย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์ช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยค่ะ ตอนนั้นการเมืองไทยเกิดสุญญากาศครั้งใหญ่ หลังจากที่อดีตนายกแพทองธารชินวัตรต้องพ้นตำแหน่งจากคดีคลิปเสียงนะคะ
ครับจำได้ครับ
ตอนนั้นพรรคแกนนำเดิมอย่างเพื่อไทยก็เสียศูนย์ไป ส่วนพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชนก็ยังเสียงไม่พอจะตั้งรัฐบาลได้เอง การเมืองเหมือนจะถึงทางตัน จนกระทั่งเกิดดีลพิเศษที่ไม่เคยมีมาก่อน
ดีลที่ว่าคือการที่พรรคประชาชนซึ่งเป็นฝ่ายค้านโหวตสนับสนุนคุณอนุทินขึ้นเป็นนายก แต่มีเงื่อนไขว่าห้ามเข้าร่วมรัฐบาลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ คือมันฟังดูแบบว่าขัดแย้งในตัวเองมากเลยนะ เป็นฝ่ายค้านแต่โหวตให้คู่แข่งเป็นนายก แล้วก็บอกว่าจะไม่ร่วมรัฐบาลด้วย เขาคิดอะไรกันอยู่ครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะดีลนี้มันซับซ้อนกว่าที่เห็นเยอะเลย พรรคประชาชนไม่ได้โหวตให้ฟรีๆนะคะ แต่เขาวางกับดักหรือเงื่อนไขสำคัญไว้ ห้า ข้อเลย
ห้าข้อเลยเหรอครับ
ค่ะ ข้อที่สำคัญที่สุดคือ หนึ่ง รัฐบาลนี้ต้องยุบสภาภายใน สี่ เดือนหลังแถลงนโยบาย สอง ต้องจัดทำประชามติเพื่อร่างรัฐธรรมนูญใหม่ และ สาม ข้อนี้เด็ดขาดมาก
ครับ
คือห้ามตั้งรัฐบาลเสียงข้างมาก หมายความว่าห้ามคุณอนุทินไปดึงพรรคอื่นเข้ามาเพิ่ม เพื่อสร้างเสถียรภาพเด็ดขาด
โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่การตั้งรัฐบาลชั่วคราวแล้ว แต่มันคือการตั้งรัฐบาลที่ถูกจำกัดอำนาจ และมีระเบิดเวลาติดตัวมาตั้งแต่เกิดเลย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคือการคำนวณของพรรคประชาชนที่ว่าการปล่อยให้เกิดทางตันต่อไป มันจะเสียมากกว่า แต่พวกเขาก็ไม่ต้องการให้คู่แข่งอย่างภูมิใจไทยได้อำนาจเต็มที่ เลยสร้างรัฐบาลนี้ขึ้นมาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลที่มีภารกิจชัดเจน และมีวันหมดอายุที่แน่นอน
พูดง่ายๆคือ รัฐบาลคุณอนุทินเกิดขึ้นมาพร้อมกับนาฬิกานับถอยหลังสู่การเลือกตั้งครั้งใหม่
ใช่ค่ะ ที่พรรคประชาชนเชื่อว่าตัวเองจะได้เปรียบที่สุด
ซึ่งนาฬิกาที่ว่านี้ก็กำลังจะส่งเสียงเตือนดังลั่นแล้ว เพราะล่าสุดพรรคเพื่อไทยที่ตอนนี้เป็นฝ่ายค้าน ก็เตรียมจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ใช่ค่ะ ประเด็นร้อนๆทั้งนั้นเลย ทั้งเรื่องฮั้วเลือกสวที่ดินเขากระโดง
เหมือนการเร่งเวลาให้เร็วขึ้นไปอีก
ค่ะ และนั่นก็นำมาสู่เกมชิงไหวชิงพริบทางกฎหมายที่ดุเดือดมาก เมื่อคุณอนุทินออกมาแก้เกมทันที ประกาศกร้าวเลยว่า พร้อมยุบสภาในวันที่ สิบสอง ธันวาคม ซึ่งเป็นวันเปิดประชุมสภาพอดี
โอ้โห ชิงลงมือก่อนเลย
เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่า เขาจะไม่ยอมถูกเชือดกลางสภาให้เสียฟอร์ม จะเป็นคนคุมเกมจบด้วยตัวเอง
เหมือนฉากในหนังเลยนะ ที่คนหนึ่งกำลังจะถูกไล่ออก แต่อีกฝ่ายชิงตะโกนก่อนว่า ผมขอลาออกเพื่อรักษาเกียรติของตัวเองไว้ แต่คำถามคือในทางกฎหมายแล้วมันทำได้จริงเหรอครับ การยุบสภาเพื่อหนีการอภิปรายเนี่ย
ตรงนี้ล่ะค่ะที่น่าสนใจมาก เพราะมันกลายเป็นการตีความรัฐธรรมนูญคนละมุมเลย ฝั่งหนึ่งคือคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภา ท่านก็ยืนยันตามตัวอักษรเลยว่า เมื่อยื่นญัตติแล้วนายกไม่มีสิทธิยุบสภา คือล็อกเป้าแล้วหนีไม่ได้
อ๋อ แต่แต่อีกฝั่งหนึ่งคุณบวรศักดิ์อุวรรณโณ ที่เป็นรองนายกฝ่ายกฎหมายก็ออกมาโต้ว่ายังยุบได้นี่
ใช่ค่ะ ท่านบอกว่าตราบใดที่ญัตตินั้นยังไม่ถูกบรรจุเข้าระเบียบวาระการประชุมก็ยังยุบได้
เหมือนเป็นการหาช่องว่างทางเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ
แม่นยำมากค่ะ มันคือการวัดใจกันล้วนๆเลยทั้งในเกมกฎหมายและเกมการเมือง การที่ต้องมาเถียงกันเรื่องข้อกฎหมายหยุ่มหยิมแบบนี้ มันสะท้อนภาพความไม่มั่นคงของรัฐบาลชุดนี้ได้ดีที่สุด
ทุกฝ่ายรู้ว่ารัฐบาลกำลังจะจบ
ใช่ค่ะ แต่ไม่มีใครอยากให้อีกฝ่ายเป็นคนกำหนดวิธีการจบเท่านั้นเอง
โอเคครับ ในเมื่อชัดเจนแล้วว่าเลือกตั้งใหม่มาแน่ ๆ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม มันเหมือนนักการเมืองทุกคนก็เริ่มคิดถึงสนามเลือกตั้งครั้งหน้ากันแล้ว งั้นเราลองมองไปข้างหน้ากันบ้างดีกว่าครับ จากข้อมูลโพลล่าสุดทั้งของสวนดุสิตโพลแล้วก็นิด้าโพลตอนนี้ภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับ
ภาพรวมจากโพลชี้ไปในทิศทางเดียวกันนะคะว่า ถ้ามองในแง่คะแนนนิยมพรรคหรือปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยพรรคประชาชนยังคงนำอยู่ ด้วยภาพลักษณ์ที่ถูกมองว่าทันสมัย แล้วก็สื่อสารกับคนรุ่นใหม่ได้ดี ซึ่งเป็นจุดแข็งของเขามาตลอด
แต่ผมเห็นข้อมูลอีกชุดจากสวนดุสิตโพลที่น่าสนใจมาก คือพอเปลี่ยนคำถามไปถามว่าพรรคใดมีความพร้อมในการเป็นรัฐบาลมากที่สุด
อ๋อค่ะ
คำตอบกลับไม่ใช่พรรคประชาชน แต่กลายเป็นพรรคภูมิใจไทยที่นำโด่งในข้อนี้ ทั้งเงินทุนศักยภาพ มันหมายความว่ายังไงครับ
นี่คือหัวใจของการเลือกตั้งครั้งหน้าที่กำลังจะมาถึงเลยค่ะ มันคือการต่อสู้กันระหว่างกระแสกับความเก๋า
กระแสกับความเก๋า
พรรคประชาชนมีกระแสจากคนรุ่นใหม่ คนเมือง เขาสร้างวาทกรรมในโลกโซเชียลได้ดีมาก แต่ในขณะเดียวกัน ผู้คนก็มองว่าพรรคภูมิใจไทยมีความพร้อมแล้วก็ประสบการณ์มากกว่า โดยเฉพาะเรื่องเครือข่ายและทัพทรัพยากร
แล้วถ้าดูที่ตัวบุคคลล่ะครับ แคนดิเดตนายกที่โดดเด่นตอนนี้ก็มีสองคนหลักๆ
ค่ะ คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิกับคุณอนุทิน
ใช่ครับ ที่น่าแปลกใจคือคะแนนนิยมส่วนตัวของคุณอนุทินกลับพุ่งสูงขึ้นมามาก โดยเฉพาะในภาคอีสานที่นำคุณณัฐพงษ์ด้วยซ้ำทั้งทั้งที่เป็นนายกในรัฐบาลที่ดูโคลงเคลงขนาดนี้ มันเกิดอะไรขึ้น
นี่อาจจะเป็นผลกระทบจากการอยู่ในตำแหน่งหรือ incumbent effect นะคะ ในช่วงที่บ้านเมืองวุ่นวายมีวิกฤต การได้เห็นผู้นำลงพื้นที่ ออกสื่อ สั่งการแก้ปัญหาทุกวัน มันสร้างภาพของคนทำงานให้กับคุณอนุทิน
อ๋อ แม้รัฐบาลจะไม่มั่นคงแต่ตัวบุคคลกลับดูเป็นที่พึ่งได้
ในสายตาคนบางกลุ่มนะคะ ซึ่งนี่คือสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยกำลังใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่เลย
แล้วถ้าเราเชื่อมข้อมูลนี้เข้ากับภาพใหญ่ล่ะครับ
จะเห็นการต่อสู้ที่ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ
การต่อสู้ที่ว่าคืออะไรครับ
มันคือศึกระหว่างสองยุทธศาสตร์ที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง ฝั่งพรรคประชาชนใช้ยุทธศาสตร์ สงครามกลางเวหาหรือ Air War
Air War
คือการใช้กระแสพรรคเป็นตัวนำ ใช้สื่อโซเชียลสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่ง ให้คนเลือกพรรคโดยอาจจะไม่ต้องรู้จักผู้สมัครในเขตมากนัก ส่วนพรรคภูมิใจไทยใช้ยุทธศาสตร์สงครามภาคพื้นดินหรือ Ground War นั่นก็คือพลังของบ้านใหญ่
อ๋อมิน่าเหรอครับ ถึงมีข่าวใหญ่ว่าภูมิใจไทยไปดึงตัวนักการเมืองจากบ้านใหญ่สำคัญสำคัญ ทั้งกลุ่มคุณปลื้มจากชลบุรี กลุ่มศิลปชาจากสุพรรณบุรี
ถูกต้องค่ะ นี่คือการเสริมความแข็งแกร่งของเกมภาคพื้นดินให้แน่นขึ้นไปอีก เขาเดิมพันว่าในท้ายที่สุดแล้วการเลือกตั้งในหลายพื้นที่ของไทย ยังตัดสินใจกันที่ความสัมพันธ์ส่วนตัว อิทธิพลและเครือข่ายของสสในพื้นที่
มากกว่ากระแสพรรคจากส่วนกลาง
ใช่ค่ะ แต่มันมีตัวแปรอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมาก และอาจจะพลิกเกมได้เลย
คืออะไรครับ
จากผลโพลของนิด้าในทุกภาค คือกลุ่มคนที่ตอบว่ายังไม่ตัดสินใจ ซึ่งมีสัดส่วนสูงมากค่ะ ตั้งแต่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ไปจนถึงเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในบางภาค คนกลุ่มนี้ล่ะค่ะ คือสนามรบที่แท้จริงที่ทั้งสองพรรคต้องมาแย่งกัน
โห เป็นกลุ่มที่ใหญ่มากเลยนะครับ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับ เมื่อเราเอาภาพทั้งหมดมาต่อกัน ตั้งแต่น้ำท่วม การเมืองที่ไม่มั่นคง ไปจนถึงสนามเลือกตั้ง มันทำให้เราเห็นภาพอะไรที่ชัดขึ้นบ้าง
มันทำให้เราเห็นว่าทุกการกระทำของคุณอนุทินและรัฐบาลในตอนนี้ โดยเฉพาะการทุ่มเทสรรพกำลังไปที่การแก้ปัญหาน้ำท่วมภาคใต้ มันไม่ใช่แค่การบริหารราชการแผ่นดินอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือเวทีหาเสียงขนาดใหญ่ที่ถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศแบบเรียลไทม์
ทุกการลงพื้นที่ทุกการอนุมัติงบประมาณ
ทุกคำพูดเลยค่ะ มันกำลังถูกประเมินค่าเป็นคะแนนนิยมดิบในสนามเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
เป็นการหาเสียงที่เดิมพันสูงมากจริง ๆ นะครับ เพราะมันเกิดขึ้นบนความทุกข์ร้อนของประชาชน
นี่จึงเป็นคำถามที่สำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะว่า มาตรการเยียวยา แปด ข้อที่รัฐบาลอนุมัติอย่างรวดเร็ว และดูน่าประทับใจนั้น จะสามารถแปลเปลี่ยนจากนโยบายบนกระดาษไปสู่ความเชื่อมั่นที่จับต้องได้ในหัวใจของผู้ประสบภัยและประชาชนทั้งประเทศได้ทันเวลาหรือไม่
และผลงานเฉพาะหน้าในการจัดการวิกฤตครั้งนี้
จะมีน้ำหนักมากพอที่จะช่วยให้ยุทธศาสตร์บ้านใหญ่ต้านทานคลื่นกระแสของพรรคประชาชนในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงได้สำเร็จ หรือสุดท้ายแล้วมันอาจเป็นเพียงแค่การพยุงสถานการณ์ชั่วคราว ก่อนที่แรงโน้มถ่วงทางการเมืองที่แท้จริงจะดึงทุกอย่างกลับสู่ที่ที่มันควรจะเป็นค่ะ